สวัสดีครับ อาจารย์เป้ The Garage นะครับนะฮะ วันนี้นะครับเรามาพบกับแฟนพันธุ์แท้เลยมานะครับเพิ่งจะฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะครับกับ Liverpool นะครับคันนี้เจ้าของรถใจรักจริงๆนะฮะอ่ะให้ดูกันเลยครับ ตัวนี้ Everest ครับ นี่ Titanium Plus นะฮะ สติกเกอร์ Liverpool นะครับข้างนะครับ นี่ นะครับหลังจากเราคอยกันมานานนะครับทีนี้ฉลองชัยอย่างเต็มที่นะครับเอาเรามาว่ากันในส่วนของตัวรถกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ Everest Titanium Plus นะครับทำอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยคือล้อแม็กนะครับกับยางแน่นอนครับแม็กไป20 นิ้วนะฮะ นี่นะครับ นะฮะ ทีนี้ยางส่วนใหญ่ตัวนี้ก็ประมาณนะครับ นี่ไม่ประมาณละ275ส่วนใหญ่นะครับนี่ฮะ275 55นะครับ R20 นะฮะ ให้ดูเลย นะครับ ยางเรา เป็น AT นะครับ คิ้วล้อติดแน่นอนครับ แบบแนบเพราะลายมันมาชุดสเกิร์ตนั่นเองนะครับ นี่ชุดสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตล่างแบบนี้เลยนะครับ นะ ครอบไฟท้ายครับสีเทานะฮะ แล้วก็คาดเอล Everest ในไฟนะครับตอนเบรกนะครับนี่คือตัวท่อหลอกของชุดสเกิร์ตข้างล่าง นะครับ มา หาที่ฉลามครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ด้านข้างด้านนี้นะครับในวายครับ Liverpool เช่นเดียวกัน นะครับ ฟิล์มก็เป็นเซรามิกครับตัวนี้มืดๆ 8% นะฮะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าหล่ออย่างกับดาร์ธเวเดอร์นะครับตัวนี้ มา เนี่ย นะครับ เต็มนะฮะ แบบนี้เลย ด้านหน้าทำอะไรบ้างครับแน่นอนครับชุดสเกิร์ตนะครับมาทั้งตัวนะครับ กระจังหน้าฟอร์ดทำตัวหนังสือสีขาวนะครับสัญลักษณ์ Everest นะครับสีเงินบนฝากระโปรงหน้านะครับ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้าครอบไฟหน้านะครับ นี่นะฮะ นี่เราส่งมอบครับนะฮะต่อไป Ford Performance นะฮะ เผื่อใครสนใจนะครับสไตล์นี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ตกแต่งให้ได้นะครับนะฮะ ส่งสติกเกอร์ด้านข้างแล้วแต่ท่านนะครับอยากได้สโมสรไหนอะไรยังไงนะครับ ขอบคุณเจ้าของรถนะครับ แล้วก็อาจารย์เป้ The Garage ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ